สัปดาห์นี้บุกไปจับจิ้งจกกันที่บ้านยูทูบเบอร์เกาหลีสายฮาคนนี้
โอ้โห
ติช่าโสดไงตอนนี้โสดใช่
อ่าใช่คิวเทก็โสดด้วย
ผมก็โสดด้วย
เอาจริงๆนะ
ครับ
เออ
ชอบชอบทั้งสองคน
อุ้ยเป็นพี่
ทั้งสองคนพร้อมกันได้เลยนะคะ
ก็น่าลองก็ก็น่าลองนะ
Do you have จิ้งจก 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 จริงหรือจบคิวเทเคยตีหม้อ
โอ้ยแสนสองแสนก็มี
ยูเคยไปติดสาวอยู่ที่บนดอย
จิ้งจกเฮ้ย
อะไรอะไร
อะไรวะ
อะไรอะไรอะไร
เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจิ้งจกจิ้งจก
อะไร
จิ้งจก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 
เหรอ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ เวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง ทาง YouTube ช่อง แปด ไปจับจิ้งจกกัน